เป็นเจ้าของ King of Touring ได้ง่ายๆออกแล้วเริ่มต้นเพียง 9,000 บาท ก็เป็นเจ้าของได้แล้ว สวยกริปแบบนางฟ้าแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ คลิปนี้ กริป
I was sailing at the howling wind. I was crying, I was left out in the rain.
สวัสดีครับ11 superbike ครับ วันนี้พามาดูรถสวยเช่นเคยนะครับ กับ BMW GS นะครับ R1200 GS ทั้งคู่นะครับ2คันนี้เป็นตัว Pepsi นะครับทั้งคู่เลยนะครับ เป็นตัว normal ทั้งคู่นะครับ สวยกริบทั้งคู่ มาพร้อมกับปี๊บ3ใบเรียบร้อยแล้วนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ออกแล้วเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ 679,000 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ ออกรถเริ่มต้นเพียง 9,000 บาท ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ ปีเดียวกันครับ จดทะเบียนปี 2019 ทั้งคู่นะครับ เป็นรถบอดี้ปี 18.19 นะครับ คันนี้ 699,000 บาท ออกรถเริ่มต้นเพียง 29,000 ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันทุกกรณีนะครับ สวยกริปแบบนี้นะครับ อย่าช้าอย่าพลาด มาพร้อมกับ crash bar Touratech ทั้ง 2 คันแล้วนะครับ สปอตไลท์แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คันนี้เลขไมล์เพียง 13,000 โลนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่ง23,000 โลนะครับ ห่างกัน 10,000 กิโลนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ มีส่วนลดพิเศษโปรโมชั่นให้นะครับ ทั้ง 2 คันสวยกริป คันนี้เป็นปี๊บBM แท้ 2 ใบ ส่วนใบบนจะเป็นปี๊บแยกนะครับ ส่วนคันนี้จะเป็นปี๊บ BM 3 ใบเลย wrap สติกเกอร์อย่างสวยมากแล้วเรียบร้อยนะครับ รถทั้งคู่ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่สนใจก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมคลิปนี้นะครับ เราจัดมาให้เป็นแพ็คคู่เลยนะครับ สีเดียวกัน Pepsi ปี 2019 ไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าจะสวยกันขนาดไหนครับ ทั้ง 2 คันนี้ไปเลยครับ ไปกริป สวัสดีครับ11 superbike ครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูรถสวย 2 คันนะครับ เราเริ่มจากคันแรกก่อนนะครับ คันนี้เป็นBMW R1200 GS นะครับ เป็นตัว normal นะครับ สี Pepsi นะครับ Rally นะครับ หล่อๆเลยนะครับ คันนี้รถสวยนะครับ เลขไมล์20,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้จะมาพร้อมสปอตไลท์ L9X เรียบร้อยแล้วนะครับ รถสมบูรณ์นะครับ ชิวกาดไฟหน้านะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ crash bar จาก Touratech นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีแกะถอนนะครับนะรถพร้อมเดินทางได้เลยนะครับยางยังใช้ได้นะครับ นะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับปี๊บ BMW 2 ใบนะครับ ซ้ายและขวานะครับ ส่วนใบบนจะเป็นปี๊บแยกนะครับอีกใบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าครบ 3 ใบเรียบร้อยนะครับ คันนี้ ชุดสีสมบูรณ์นะครับ ไม่มีลมไม่มีชนเป็นตัว normal ทั้งคู่นะครับ กุญแจนะครับ ปี๊บทำแยกมาให้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าจอกัน ชึบ 23,700 โลนะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีล้มชนนะครับสภาพโดยรวมดูดีเลยนะครับ สวยๆกริบนะครับก็คันนี้พร้อมใช้งานนะครับ679,000 บาทนะครับส่วนลดมีให้นะครับคันนี้ เดี๋ยวเราดูรอบๆนิดนึงนะครับ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ชึบ ปี๊บมีกุญแจให้นะครับเรียบร้อยนะครับ ที่ใส่น้ำนะครับมีมาให้แล้วนะครับมีสวิตช์สปอตไลท์นะครับทำแยกมาเรียบร้อยก็คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ 679,000 บาทนะครับคันนี้สวยๆนะครับเป๊ปซี่รออยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกคันนึงนะครับก็จะเป็นปี 2000 จดทะเบียนปี 2019 เช่นกันนะครับคันนี้เลขไมล์ 13,000 โลนะครับคันนี้มาพร้อมกับปี BMW 3 ใบนะครับ wrap สติกเกอร์ให้ตรงกับสีรถเรียบร้อยแล้วสวยๆเลยนะครับการ์ด Touratech นะครับ crash bar Touratech เรียบร้อยแล้วนะครับไฟสปอตไลท์2คู่นะครับของบาจานะครับตัวบนเป็นของบาจานะครับตัวล่างก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ การ์ดไฟหน้ามีมาแล้วนะครับสวยๆเลยคันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ เลขไมล์จะน้อยด้วยคันนี้นะครับ ก็คันนี้สวยๆอ่ะ เป็นตัว normal ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวดูหน้าจอกันชึบคันนี้จะเป็นระบบไฟ Easy Can แล้วด้วยนะ ชึบ 13,000 โลเท่านั้นนะครับคันนี้ กุญแจมีมาให้ครบนะครับสำรองก็มีให้ สวยๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนท่านใดอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับคันนี้รถสวยทั้งคู่นะครับคันนี้ 699,000 บาทนะครับออกแล้วเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับ งามมากๆนะเป็นตัวน้ำมันทองคู่คุ้มๆเลยนะครับส่วนลดมีให้นะสนใจจริงติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทั้ง2คันสวยๆทั้งคู่เลยนะครับ โดยรวมตัวรถไม่มีอุบัติเหตุอยู่แล้วนะครับรับประกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อสอบถามที่11 superbike ได้เลยนะครับกับ R1200 GS Pepsi 2คันนี้นะครับ ครับก็จบกันมาแล้วครับกับการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับกับ GS Pepsi 2 คันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะครับรถสวยๆแบบนี้หายากแล้วนะครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีล้มชนนะครับทั้ง2คันพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับก็คุ้มๆนะครับ 679,000 บาทกับ 699,000 บาทนะครับออกแล้วเริ่มต้นเพียง 9,000 นะครับส่วนลดโปรโมชั่นเรามีให้นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้อยู่แล้วนะครับก็สบายๆนะครับก็ยังไงสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับกริปทั้งคู่นะครับส่วนลดมีให้นะก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ประมาณนี้ครั้งหน้านะครับเรามีรถอะไรเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยว 11 superbike นะครับจับมาทำรีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ผมและทีมงานก็ต้องไปพร้อมรถสวยๆ2คันนี้ครับ GS Pepsi ปี 2019 สวยกริปเหมือนเดิมนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวยทั้งคู่นะครับกริปเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทกันครับ อ่า
Corriendo y no saber nada más.
กิฟเลย
Sé que hice bien en salirme a tiempo. Porque dudo si fuiste sincero, no sé si eras tú o solo fue un disfraz. Porque siento que no te conozco, que caíste hondo, hice bien en salir.